ปาดูว่าบอกคะ
ไปตามไปเลย มีรถอะไรบ้าง อันนี้รถอะไร รถเกตล้อตะขาบ
Okay.
อันนี้เนาะ อันนี้ก็รถเกต
ไปได้ พ่อหัวเดียวหน่อย
อันนี้ก็รถแมคโคร
อันนี้
อันนี้รถอะไรลูก
รถเก๋
รถเกตใหญ่ไหม
ไป
ใหญ่ขึ้นตรงไหนนะมาเลย
กินราคาตอนนี้
เหยียบขี้วัวนะ ไหน
นี่
ฟอร์มขึ้นได้ไหม อยากขึ้นไหม
ที่
โอ้ใหญ่มากดูดิ ดูล้อมันดิ โอ้ข้างหลังมีที่ลากด้วยเห็นไหมนี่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 ใหญ่ไหมนี่ นี่ที่ลากเห็นไหม นี่ เอาไว้ลากของ
อันนี้
องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้รถคอม้า
ขอมาเรา
Okay.
นี่ไง เขาจะมาทำถนนนี่ถนนเข้าสวนนี่ นี่คันใหญ่มากเห็นไหม เดี๋ยวนะฟอร์มมาดูคันนี้ก่อนเลย นี่ มานี่มานี่มานี่ อันนี้รถเกตไหม อันนี้นี่ที่เกตมานี่อันนี้ที่เกตมาเนี่ย อันนี้ใช่ที่เกตไหม
ใช่ที่เกต
อันนี้ล่ะเอาไว้ทำอะไรเนี่ยอันนี้ไว้ขูดถนนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ขูดถนนใช่ไหม
อันนี้แม่วัวแม่คนเลย
ใช่เหมือนกันเลยใช่ไหม
เอ้าที่เกตไหน
อันนี้วัวใครมามัดตรงนี้นะฮะ โอ้อันนี้ควาย มีควายด้วย โอ้มา ไปทางนี้ไปดูแม่แมคโครแล้วเดี๋ยว
Okay.
โอ้รถแมคโครคันใหญ่ไหมลูก มาตรงนี้กันมาตรงนี้กัน
หรือเปล่า
ใหญ่สมัดเลย ฮะ
ไม่ขอไหวเช่ เอาผมไปไหน
อุ้มไปไหนครับ
อุ้มไปอุ้มไม่ขอตอนนี้เลย
จะขึ้นรถแมคโคร
ใช่
อึ๊บ อืม น้องฟอร์มขึ้นไปแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยเสียงฟ้าร้อง
จะพาวะ
นะพ่อขึ้นไปด้วย
โอเคได้
ขึ้นไม่ได้เนี่ย
ขอบคุณกับบีเอ
อึ๊บ โอ้ ถังน้ำมันครับในถังน้ำมัน
อันนี้
อันนั้นเครื่องยนต์มั้ง
ใช่
ดูดิดูเครื่องยนต์มันดิ
คืออะไร ผู้ขายตัวก็
โอ้
ผู้อะไรบ้า
คันใหญ่มากเลย
อะไรบ้าบน
ดูดิอันนี้นะ
ดูที่ตัวอันนี้
ใส่ไฮดรอลิกดิ เห็นไหมเห็นไหม
ทำไม
มันจะเริ่มทำงานเมื่อไหร่ไม่รู้นี่ ไปลงมา
ไป
ลื่นนะลื่นนะ กับก้นเปียกหมดแล้วนะ ฝนก็เพิ่งตก กระโดดลงมา โอ้มันก็ใหญ่จริงๆคันนี้นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปดูรถบด
Okay.
เหมือนฝั่งนู้นไหม ไม่เหมือนฝั่งนู้นใหญ่กว่า นะ
ผู้ขับไหวมาก
คันใหญ่มาก
เอาอันนี้ถาพาไปได้
ฮะ
พ่ออันนี้ถาพา
ไม่ใช่สะพาน
พ่อได้อะไร
ไหน อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับเนี่ย
อันนี้เอาไว้ทำโบ
บดดิน
ใช่
อยากขึ้นไหม
ขอชี้
เขาอุ้มขึ้น
ขึ้นมาเลย
ขึ้นได้ขึ้นได้เหยียบตรงนี้ขึ้นเนี่ย นี่ขึ้นไปเลย จับให้ได้นะ <laughs> ขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปแล้ว <laughs> นั่งเลย ดูเครื่องยนต์ล้อใหญ่มาก